ก็มาครับ เรามาอยู่ในคอนเทนต์วันเสาร์วันที่สี่นั้นเพื่อน คลิปนี้นะครับผมมีคอนเทนต์อะไรมาให้เพื่อนได้ดูกัน ก็คือจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวละครอ่า ต้องบอกเป็น DIVE DICE นะครับเพื่อนๆ ก็คือจะเป็นลูกเต๋า ใต้น้ำนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆอ่า ต้องบอกว่าวัตถุดิบนะครับที่เราจะเก็บสะสมเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่าเฮ้ยมันหาได้จากไหนมาแลกอะไรได้บ้าง คลิปนี้นะครับผมก็จะมามีสาระให้เพื่อนหน่อยละกัน โดยวัตถุดิบนะครับการ์ดสะสม A เนี่ยก็จะหาได้จากการเล่นแล้วก็การสุ่มเนาะถ้าเป็นเรื่องของสายฟรีครับผมได้คำนวณทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อของทางด้านร้านค้าด้วย ก็คือเราเนี่ยจะสามารถซื้อได้จากทองในร้านค้านะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนทองเราจะซื้อได้หนึ่งแพ็คนะครับมันจะสุ่มเนี่ย สองถึงห้า อัน แล้วก็จะเป็นการเล่นนะครับอีเวนต์เนี่ยก็จะอยู่จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เลยนะครับเพื่อนถ้านับตั้งแต่เราเล่นวันแรกก็คือวันที่ สาม จนถึงวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยเราจะมีการ์ดทั้งหมดน่ะ คือ สิบห้า ใบ แล้วก็จากร้านค้านะที่เราซื้อมา หนึ่งแสนทองผมคิดว่าเพื่อนๆน่ะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเนี่ยก็น่าจะมีทอง หนึ่งแสน กันนะฮะก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยถ้าดวงดีจริงๆเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยคือ ยี่สิบ ใบครับแต่ถ้าเราดวงแย่น่ะหรือว่าดวงปกติเนี่ยก็จะได้ประมาณ สิบเจ็ด ใบนะครับรวมของท่านสายฟรีทั้งหมดน่ะที่เราจะได้ในคลิปนี้นะครับก็คืออยู่ที่ สิบเจ็ด ใบอ่ะสิบเจ็ด ใบครับเราแลกอะไรได้บ้างในร้านค้าของทางด้านรายได้ในรอบนี้ฮะ ก็จะเป็นนะครับอันดับแรกเนี่ยคือเก็บสะสม สอง ใบจะได้เป็น สองร้อย เพชรใช่ไหมครับแล้วก็ ห้า ใบเนี่ยจะนำมาแลกของทางด้านรายได้คิดได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่สายฟรีเนี่ยน่าจะได้กันทุกคน และต่อมาครับก็จะได้เป็นของทางด้านสามร้อย เพชร แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือจะได้เป็นอยู่ที่ สิบห้า ใบเนี่ยก็คือ ห้าร้อย เพชร จะได้ทั้งหมดน่ะคือสายฟรีเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน เพชรพร้อมตัวละครของทางด้านน้องคิดไป และถ้าแบบว่าใครอ่าดวงดีขึ้นมาหน่อยนึงครับสายฟรีอัปเกรดและดวงดีเนี่ยก็จะได้เป็นแสงออกเกาะฟิกมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ หรือว่าใครเสียดายแสงนะครับก็สามารถใช้เพชรเนี่ยคือในการสุ่มช่วยนะก็แพ็คเนี่ยจะขายอยู่ที่
Okay.
หนึ่งพัน เพชรเนาะจะสุ่มของท่าน สองถึงห้า นะครับ ถ้าใคร <laughs> ดวงแย่เนี่ยก็อาจจะต้องเสียของทางด้าน สองพัน เพชรเลยแต่ถ้าใครดวงดีหน่อยเนี่ยก็ หนึ่งพัน เพชรเราก็จะได้ สาม ใบมาเลยแต่ถ้าใครแบบว่าไม่อยากเสียเพชรนะก็สามารถเสียเงินได้ตามจำนวนที่เพื่อนๆน่ะอยากจะได้กัน แต่รวมของทางด้านเอ่อทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีรีวิวของทางด้านทุกตัวละครมาให้รีวิวได้ดูกันแล้วก็จะเป็นการสุ่มเนี่ยคือก็จะเป็นเกลือจากทางบ้านอีกแล้วนะครับก็จะเหมาทุกแพ็คเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปว่าตัวละครไหนมันดีส่วนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ที่เป็นชื่อว่าสายฟรีทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนก็คือผมจะเอาทั้งการ์ดแล้วก็จี้นะครับที่ผมได้มาฟรีในอีเวนต์นี้ไปเล่นให้กับเพื่อนๆได้ดูกันใครที่แบบว่าอยากจะลองเล่นก็สามารถจัดจี้ตามในของทางคลิปนี้ได้ครับและคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอแลกเป็นเล่นเป็นคิดก่อนละกันอันนี้นะครับใครที่เป็นสายฟรีจริงๆน่ะที่แบบว่าไม่ได้อยากเสียเพชรสักกะนิดก็จะได้มาทั้งหมดน่ะคือ สามถึงห้า ใบนะครับ ถ้าดวงดีๆจริงๆเนี่ยเพื่อนๆใช้ หนึ่งแสนทองเนี่ยก็อาจจะได้คิดมาแล้ว แต่ผมเนี่ยคือใช้เพชรด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าได้ตัวละครนี้มาก่อน ผมก็เลยจะมารีวิวตัวละครนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเป็นตัวละครที่สายฟรีเนี่ยได้กันทุกคนนั่นเองนะครับ ขออนุญาตอัพนิดนึงนะครับ แล้วถ้าถามว่าคุ้มยังไงของการเก็บคอลเลกชันนี้ ผมก็บอกได้เลยนะครับ เป็นตัวละครที่เอาไว้สะสมมากกว่านะ ถ้าทำมาเล่นจริงๆเนี่ยก็อาจจะสู้ตัวละครอย่าง meta ทั่วไปเนี่ยได้ยากครับ แต่ก็ skill เนี่ยมันทำออกมาเล่นให้แบบสะสมแล้วก็ความสนุกเนาะอ่าน้องคิดนะครับ ถ้าใครที่แบบว่ามีนะครับ ก็จะได้เป็นของทางด้านตั๋วเป็นรูปแม่นยำ อย่าลืมมากดรับภารกิจด้วย เพราะว่าน้องเนี่ยจะแจกเป็นตั๋วเป็นรูปแม่นยำหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่าทำไมผมมาเล่นเป็นสายฟรีทั้งหมดใช่ไหม เพื่อนๆสังเกตจี้ที่มันแจกมาไหมครับ ผมจะเอาจี้เหล่าเนี่ยไป mix เล่นกับตัวละครน้องกันนะครับ ก็คือคลิปนี้จะเป็นทุกอย่างเนี่ยเป็นฟรีล้วนเลยนะครับ ยกเว้นลูกเต๋านะ เพราะว่าลูกเต๋าเนี่ยผมก็ซื้อตามเลเวลนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าลูกเต๋ายังไม่สามารถ ใช้งานได้แบบผมเนี่ยก็สามารถใช้งานลูกเต๋าที่มันแจกฟรีได้ก่อนนะ และเซตที่ผมใส่นะครับเพื่อนๆผมขออนุญาตใส่เป็นเซตนี้ละกัน ก็จะเป็นหมวกไทเทเนียม Discharge นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกราะลอยฟ้าที่ราชาที่อยู่ในเทศเป็นจี้แจกฟรีทั้งหมดเนาะ แล้วก็จะเป็นชูเตอร์ฟองสบู่หลุมดำนะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือว้ามันเองนะครับ skill ของน้องเนี่ยก็จะเป็น skill หนึ่งเนี่ยจะเหมือนกันแทบหมดเลยนะครับทุกตัวละครเลย ก็คือจะเป็นชาร์จโล่ทองอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้สูงสุดคือ สอง ขั้นหรือว่า สอง โล่เนาะ และไม่แสดงผลนะครับ คือจะบวกเติบโตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก skill หนึ่งของน้องเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับจะรับ marble หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างไอ้เรื่องของ skill ข้างล่างเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงตามตัวละครเนาะแต่ถ้าเป็นโล่ทองเนี่ยจะเหมือนกันหมด ทั้งหมดเลยก็คือ ห้า ตัวนะ แล้ว skill ที่สองเนี่ยจะเป็นทักษะรูปหน้าน้องแบบนี้นะครับเมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆนะเพื่อนเพราะว่าตัวละครสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คือสูงสุดที่ เก้าสิบ ใช่ไหมแต่น้องเนี่ยสตาร์ทมาที่ เก้าสิบห้า ครับ หลังจากนั้นน่ะจะดึงหน้าหลัง สี่ ช่องแล้วก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสลายป้องกันการดึง ก็คือใครที่มี option ป้องกันแบบว่าพวกป้องกันแบบการดูดต่างๆเนี่ยถ้า skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการสลายป้องกันของน้องติดอะนะครับก็จะถูกของทางด้านดึงเข้ามายัง landmark ได้เลยนะเพื่อนๆก็เป็นของทางด้าน skill ที่โหดมากถ้าเทียบกับตัวละครอย่างเฟย์หรือตีคอสมัยก่อนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับส่วนโมเดลการทอยของน้องเนี่ยค่อนข้างง่อยนิดนึงนะครับเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับน้องเป็นโมเดลแบบอารมณ์แบบ สอง ดี สาม ดี อ่ะเพื่อน แบบถ้าเป็นตัวกระดาษอย่างนี้เขาเรียกว่า สอง ดี หรือ สาม ดี นะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะไม่ได้ทำการบ้านมาขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของส่วนนี้นะแต่ผมชอบเพราะว่ามันสะสมน่ารักอะไรเงี้ยเออผมชอบอะไรที่มันมุ้งมิ้งนะถึงแม้จะแบบ จะ พูดง่ายๆว่าผมอะโตมาจากโตมากับเกมค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีนิสัยที่แบบปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยถึงแม้จะแบบด้วยความที่ อายุแบบเราแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุอะเออเราแบบ มองว่าเราก็เป็นเด็กได้เสมอใช่ไหมล่ะเออนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบมันทำให้แบบรู้สึก เออ น่าสะสมแล้วก็ enjoy กับมันดีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาลุยกันตาแรกเลยเพื่อน เฮ้ย เราเจอกับตัวละครใหม่ด้วยกันว่ะ เฮ้ย ถ้าตัวละคร tier เดียวกันเนี่ยผมว่าสนุกนะ เออ เพราะว่า skill มันไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการนะครับ เราสามารถต่อกรแล้วก็สู้ด้วยกันได้เนาะ ผมได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ อุ้ย แต่เซตเขาเนี่ยใส่มาค่อนข้างโหดเลยนะ เป็นเซตไอ้นี่ไงเพื่อน เซตแบบตัวละครเนี่ย แต่ผมเป็นเซตเช่าไง ก็เลยแบบ มีอ่า ขอประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมเบิ้ลสิบมาก่อนเลยแล้วกัน ยังไงฮะ กระโดดเลยครับ แต่ไม่ชาร์จโล่นะ เดี๋ยวผมจะชาร์จโล่ทองเองก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ทำไมรู้สึกว่ามันหน่วงๆจังนะด่านนี้ เดี๋ยวผมกระตุกปะ
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะเบิ้ลสองครับเพื่อนๆ ผมก็จะทำการมาตรงนี้ครับ แล้วก็สร้างครับ อ่ะ โดดอีกแล้วครับ โดดดีมาก แฟนซี
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ แฟนซี แฟนเสียตังค์อายไหมเนี่ย นะครับ ผมก็ขออนุญาตทอยเจ็ดไปก่อนแล้วกัน ได้ไปเลยฮะ แล้วเราก็
ที่พิเศษ
อ่ะ กดโดโล่มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะกันตายเยอะๆเนาะ ทอยคนแรกเราก็ต้องรู้จักการป้องกันตัวเองเยอะๆนะ เออ ด่านนี้นะฮะ มันสามารถสร้างโล่ได้ด้วยนะครับเพื่อน ก็จะเป็นโล่ของตัวละครเราเอง แล้วก็โล่จากด่านนะครับ ได้หนึ่งขั้นเนาะ แล้วเขาสิบสองมาแล้ว เขาจะฆ่าเราแล้ว อย่าเพิ่งฆ่า เราแบบว่าไม่มีอะไรแบบ เป็นพิษเป็นภัยนะ เซตนี้ก็เป็นเซตที่พื้นฐานนะเพื่อน เออ เซตพื้นฐานเนาะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ รู้แต่ว่ามันดี <laughs> มันดี เพราะว่ามันเป็นจี้แจกที่โอเคอะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมโล่ผมหมดไวจัง เขาก็กระโดดสร้างเหมือนกันเหรอเนี่ย นะครับ เบิ้ลสองนะ เอาแล้วไง สวนแล้วอย่าโดด โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาใช้จี้แจกปะ อ๋อ อันนี้เป็นจี้ จี้จริงครับ มีแต่เราที่ใช้จี้แจกนะ อันนี้ก็เป็นกับดักแจกครับ แต่ที่เหลือนะเป็นของจริงหมดเลยนะ นี่ครับเพื่อนๆ เราสามารถไปทำจี้จากเซตต่างๆอ่ะ จากเว้นต่างๆ แล้วเราก็มาใส่ได้เว้ย แล้วก็ไอเซตที่ผมใช้เนี่ยก็ใช้ได้นะ เอ้า แล้วโดนดูดทะลุหมวกหนึ่งที เดี๋ยวนะ ใจร่มๆนะ ผมมีออฟตัดการ์ดไหมเนี่ย ขออนุญาตดูแป๊บนึงครับ ไม่มีนะ อ่ะ เราก็มาเบิ้ลสองไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเอาคืนละ โห ถ้าเรามีบัตรเชิญอ่ะจะเก่งกว่านี้เพื่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ได้แย่นะ อ่ะ ผมเบิ้ลสองไปก่อน
สอง
แล้วก็ไปเลยครับ และรู้สึกว่า skill จะติดนะครับเพื่อนๆ อุ้ยเมืองเราคูณแปดสิบอะหรอ โคตรแพง ไอ้ด่านเนี่ยมันเป็นด่านที่ทำให้เมืองเราแพงมากเลยนะเพื่อน อ่ะ ผมก็ดูมาก่อนอีกหนึ่งทีฮะ ป้องกันเขาติดอ่ะ เอ้ย อะไร เกม ใจเย็น เราจะทอยเก้าได้ปะ เอ้า มาสาม
สาม เสี่ยงดวง
มีพื้นที่เหรอ ยังไง จังหวะนี้ สิบสอง โอ้โห ทอยโคตรแม่น ใจเย็นๆ เดี๋ยวเพิ่งโดด เออ เจอร่มก่อน โอ้โห โล่เขาไม่ ไม่สร้างนะเพื่อน เก้าสิบเปอร์ละ ตอนนี้ผมก็ เริ่มกังวลเหมือนกัน จะรอดไหม และยังไม่สร้างอีกครับ เก้าสิบ ฮะ แต่เขาชาร์จโล่แล้วฮะ ตอนนี้ เอาแล้วไง ผม แล้วเขาเบิ้ลสี่ครับ ไปไหนก็ได้ เขาจะไปไหนครับ เขาเลือกที่จะมาตรงนี้ครับ โอ้ย เขาไปลายนู้นเลยเพื่อน เขากลัวเรานะ ก็คือแบบว่าไปที่ไกลถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่า
สร้างแลนด์
การแบบเราดูดเนี่ย เออ ผมเข้าใจนะ feel ที่เขาเล่นอะ
ตาฉันแล้ว
คือแบบไป feel ไกลๆอะเนาะ แล้วเขาแบบ การสิบสองเรา เอ้ยไม่การสิบสองเรา
สิบสอง
ก็ไปเลยฮะ จังหวะนี้ โดดครับ โอ้โห แปนฟรีโดดกับแปนในนี่อีก
สร้างแลนด์มาร์ค
แปนแท้อีก แล้วดูดมาก่อนหนึ่งที เอาว่ะ เซตฟรี
ตาฉันแล้ว
เซตฟรีก็โหดได้ ผมเบิ้ลสองแบบไม่ใช้คุกกี้แล้วกัน อือหือ แล้วแบบ
ตกพื้นที่
ให้หมวกเรามันเป็นหมวกอะไรอะ อ๋อ skill แบบนี้เฉย อ่ะ มาตรงนี้ฮะ รีชาร์จไปก่อนครับ ไม่รู้ว่ารีทำไมนะ มาตรงนี้ครับ ยังไงจังหวะนี้ ผมทำการดูด แล้วโลกเขาหายหมดนะเพื่อน ผมอยากจะแบบทอย โอ้โห ไม่ทันละ ไม่เป็นไร โอเค ห้านะ ก็ได้อยู่ ปึ๊บ อ่ะ ผมมุดหลุมได้นะครับเพื่อน ผมมาตรงนี้ โอ้โห แล้วไปไหน ไอ้นี่ไม่ติดเลยวะเพื่อน ไปแบบว่าพื้นที่อื่นอะ เด้งอะ เออ เด้งเมืองไม่ติดเลย เอาละครับ ตอนนี้จังหวะนี้ยังไง ผมจะโดนแล้ว เราจะ อ่า ตอนที่ผมฆ่าเขาแบบรัวๆนะ เขาจะฆ่าผมคืนแล้ว และสิบสองไปฮะ จังหวะนี้
เสี่ยงดวง
ส่วนลดร้อย อื้อหือ แต่เขากระโดดแล้วเพื่อน ผมก็น่าจะรีวิวเป็นตาเดียวแล้วกันนั้นเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปให้ฟังด้วยครับว่า อ่า เซตที่ผมเล่นเนี่ยหาได้จากไหน แล้วก็การ์ดต่างๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็อีเวนท์ที่แบบว่ามันแจกด้วยนะครับ
It's raining, but you close it tight.
สิบสอง Heels that you like are soaking, but is that alright?
ยังไงจังหวะนี้ อุ้ยแปนเขาเก้าสิบเปอร์ไม่ใช่แปนดิ โล่ฮะ โล่นี่ไม่ค่อยชาร์จนะเอาตรงๆจากที่ผมเล่นมานี่ก็ไม่ชาร์จเหมือนกัน ต้อง recharge จากด่านใหม่วะ โอ้โห
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาวะ ไงจังหวะนี้ เฮ้ยโล่เขาหนาแล้วเพื่อนสองขั้นแล้ว แล้วเขา recharge นะฮะ ตายกันยากมากเพื่อนตัวละคร tier นี้ฆ่ากันนะ จริงๆอ่ะผมว่าใส่บัตรเชิญมาจะดีมากๆเลย แต่ผมไม่ได้ใส่มาเลยเพื่อน ปัญหาตรงนั้นเลย ผมใส่เป็นเซต อุ้ยแล้วโดนดึงทะลุหมวกสองทีติด
ไม่นะ
แต่ผมกู้ไง เออ แล้วผมโดนดึงทะลุหมวกสองทีติด ไปไหนได้บ้างวะเนี่ย
สอง
โหซวยมากเลยจังหวะนี้ สิบสองได้ปะ อุ้ยแล้วสิบเอ็ด เดี๋ยวไม่เป็นไร
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลัง
สวยมากเลยเพื่อน อย่างว่านะหมวก หมวกแท้จะไปสู้หมวก เอ่อ
วัน
หมวกเก๊จะไปทู่จะทุยหมวกเก๊จะไปสู้หมวกแท้ได้ไงใช่ไหมล่ะ เออ มาตรงนี้ดีกว่า สวยมากเลยอะตาเนี้ย โดนดึงโดนแบบว่าโดนดึงทะลุหมวกสองทีติดอ่ะเพื่อน ถ้าผมไม่โดนดึงเนี่ย จังหวะเราจะน่าจะแบบไม่เสียนะ ตอนนี้ก็ตีสามครับที่ผมอัดนะตีสามกับตีสี่อ่ะ ลิ้นอาจจะพันกันนะขออภัยด้วยนะครับ ลิ้นเลยแบบ รัวแล้ว แต่ตอนนี้ก็มันหน่อยนะ เพราะว่าการ์ด
สิบเอ็ด
อย่างที่ผมพูดไปอ่ะ การ์ดไม่ได้เวอร์ เพื่อนๆเจอกันอ่ะ แล้วเขาแบบว่ามาตรงนี้ฮะ อ่ะ แล้วโดนของ discharge นะ แต่เขามีหมวกป้องกันนะดิ ทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าผมสามอะนะ ถามจริง โอ้โห เกม ใจร้ายมาก ผมทอยเบิ้ลสองออกสาม ตรงนี้ฮะ แล้วเขาน่าจะทอยสิบสองนะผมคิดว่า ผมดูก่อนเลยแล้วกัน
ทีมมอบรางวัล
โอเค ถ้าเขามีบัตรเชิญ เอ้ย ถ้าเรามีบัตรเชิญเหมือนเขาเนี่ย เราจะโจมตีได้แบบ สองทีต่อหนึ่ง turn ถ้าแปลเราออกเนี่ยก็จะเป็นสามทีฮะ
ดับเบิลสอง
แต่เขาเบิ้ลสองนะ เอ้ย สเต็ปก็ได้เนี่ย แล้วเขาน่าจะสิบสองต่อเพื่อน แล้วเขาจัดงานครับ ลบหลุมดำไปแล้ว เขาสามารถทอยสิบ สิบสองได้อย่างสบายใจตอนนี้ แต่โล่เราหนาแล้วเพื่อนสามขั้นแล้ว แต่ประเด็นคือถ้าโล่เราหมดเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นภาวนาแล้วให้หมวกไม่ทะลุอะ เออ มันมีโจมตีทะลุหมวกเหมือนกับโคไว้เนี่ย ชิบหาย แล้วเขาขังผมนะครับ แต่ ผมมีโล่นะ ก็เลยขังไม่ติดครับ ถ้าเป็นโล่ขาวเนี่ยติดแล้วนั้นเพื่อน อันนี้มันเป็นโล่ทองไง
พิเศษ
แต่เขารีชาร์จมาแล้วเพื่อน ซวยแล้ว ฆ่ากันใหม่แต่เริ่มต้น เขาบัตรเชิญติดครับ เอาแล้วไง ดูมาก่อนฮะ ตอนนี้ไงเชิญครับ หมดหมดแล้ว
Double สิบสอง
แต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะแพ้ละนะครับ น่าจะแพ้จริงๆนะ เพราะว่าเราโดนทะลุหมวกสองทีติดอ่ะเพื่อน
พื้นที่พิเศษ
เออ โห เรียบร้อยครับ จี จี นั้นเพื่อน Good Game Well Play นะ ไม่เป็นไรครับ แพ้ชนะผมก็ลงหมดนะฮะ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ให้เราเห็นแบบประสิทธิภาพตัวละครแบบ
ไม่นะ
สายอะ ไอ้นี่ไงเพื่อน สายแบบฟรีทั้งดุ้นเลยนะฮะ อุ้ยแล้วกระโดด กระโดดแบบไม่กลัวในประเทศ นี่สินะที่เขาเรียกว่าจี้ฟรี ทั้งหมวกทั้งในประเทศ ไม่ติดเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโดนดูดครับ เรียบร้อยครับ จี จี ฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ในการสับตัวละครของน้องคริสนะครับ เพื่อนเป็น อ่า ไดไดนะครับ ก็ สนุก ก็มาอยู่กันช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสรุปตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่แจกฟรีด้วยเพื่อนเป็นโอลิมปิกถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนการตามหานะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ย อ่าเล่นนะครับ ครบ ตามที่มันกำหนดก็คือเล่นหนึ่งรอบต่อวันเนาะ เพื่อนๆจะได้เป็นวัตถุดิบสะสม อ่า ไดไดมาครับเพื่อนๆ แล้วก็มากดรับได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็นำมาแลกได้เลยนะครับ ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็อีเวนท์ที่ผมได้ลงครับ วันนี้ก็คือวันเสาร์เนี่ยเพื่อนๆเขาแจกลูกบาศก์แตงโมห้าลูกนะครับ ก็คือจะแจกสองวันเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เพื่อนๆเนี่ยสามารถล็อกอินนะครับ เข้ามาได้เลย แล้วก็สามารถเอาลูกบาศก์แตงโมเนี่ยไปหมุนได้เลยนะครับ นี่นะเพื่อนๆ อ่ายัดผงนะครับ แล้วก็เราเนี่ย ก็ทำการเปิดได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ สามารถมาเปิด อ่าได้เลยนะครับ เป็นแจกฟรีเนาะ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมแล้วกัน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ครับ คลิปแนวนี้ชอบกันหรือเปล่า ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ไปละ บ๊ายบายนะครับ ขอให้เพื่อนโชคดีนะครับ ในการสุ่มเว้นนี้ ส่วนใครที่ทำตัวละครใหม่เนี่ยปิดไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนใครที่เติมนะครับ หาตัวละครใดๆ จนถึงแบบ ห้าสิบใบ หกสิบใบ เจ็ดสิบใบ แปดสิบใบเนี่ย เพื่อนๆหมดกันไปเท่าไหร่ ก็บอกกันได้เช่นเดียวกัน